เฮ้ยวิถีชีวิตชาวนา อ๋อเดินลงไปเลยลูกเดินลงไปเลย อุ้ยปลากระเบน กระเบนลาหูนี่ก็เรียกว่าเขาสตาร์ฟไว้อะลูก นี่อะไรอ่ะ อ๋อโมเดลเขื่อนลูกเขื่อน โมเดลคล้ายของจริง เนี่ยเขาปิดน้ำไว้เวลาน้ำเยอะเขาก็ปล่อยมา อุโมงค์ปลา ว้าว เฮ้ยเดี๋ยวหลงกันนะ จับกลุ่มกันไว้ ไหนเห็นไหมอะลูก เอาไป ไปวนนี้ก่อนก็ได้วนไหนก่อนก็ได้เอาไปทางนี้ก่อนก็ได้ จับกลุ่มกันนะเดี๋ยวหลงกัน เอาไป มีปลาไหมลูก อ๋อนี่ปลาที่เขาสตาร์ฟไว้
มันตายแล้ว
ตายแล้วลูกอันนี้ก็เรียก specimen เขาใส่โหล ใช่ปลาลิ้นหมา เอาไปเนาะ เอาขึ้นมาลูก น้องอย่าหลงกันนะ
อันนั้นตัวใหญ่มาก
นี่ปลากระเบนราหูของจริงนะเนี่ยอย่าไปจับนะ
อันนี้ปลากระเบน
อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมลูก เฮ้ยคล้ายๆกับบึงฉวากเลยนะ
แต่ว่านี้ใหญ่กว่า
ใช่ ไหนอะ ไหนเอามีป้ายไหมอะลูก ปลาอะไรอะลูก ปลาบ้าปลาขาไก่ เฮ้ยตัวใหญ่มาก
ใหญ่ เหมือนปลาชะโดเลย
ไม่เอาลูกไม่เอาดูดีๆดูดี
อย่า แต่บ้านทำไมตู้นี้มันไม่มีปลา
ๆนู่นปลาหมูข้างลาย
ไหนไม่เห็นมีปลาเลย
นี่ตัวเล็กๆข้างล่างอ่ะ
ไม่จริงด้วยมีปลาจริงด้วย
ตัวเล็กๆข้างล่างครับ นั่นแหละ
ไม่เห็น
อยู่บนก้อนหิน
ไม่เอา
ใช่
เฮ้ยป๊าตัวใหญ่มาก
นี่ปลาอะไรอ่ะลูกปลาเวียน
ปลาเวียน
โน่นโน่นไปลูกเดินนะ
ไม่เอา ลูกป๊า ของตัวก่อน
นี่ปลากระสูบกระสูบจุด
ไม่ นี่ไง